ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวลูก ลอตเตอรี่ที่ลูกซื้อไป ลูกจะให้10%ของ
มันต้องทำท่ากระวนกระวาย
รางวัลที่หนึ่งนะเจ้าค่ะ ถ้าเกิดถูก ก็จะมาช่วย นี่หล่อน มาทำอะไรในบ้านฉันอะ
เออ
หล่อนเป็นใครอะ
หลงทางค่ะ
หลงทางแล้วไปลับๆล่อๆอะไรในพุ่มไม้อะ
ไม่มีอะไรนะคะพอดี
หน้าตาก็ดี
มันสวยดี
ออกไปสินี่เป็นเมียน้อยหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
ออกไป ฉันจะโทรเรียกแจ้งตำรวจหรอก หุยทอง อีนี่มันขโมยของหยุด มันมีกล้องวงจรปิดนะถ้าเธอออกไปฉันก็จับหน้าเธอได้ มานี่ เดี๋ยวฉันจะโทรเรียกตำรวจซะหรอก
หนูไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
เธอมานั่งตรงนี้ก่อน ฉันจะโทรเรียกตำรวจ มีโจรวันๆกูจะได้อยู่แบบดีๆไหมเนี่ย เลขอะไรล่ะ191คุณตำรวจคะพอดีหนูเจออีสาวคนนึงมันน่าจะเป็นโจรนะคะมันเข้ามาในบ้านแล้วหนูเห็นมันหยิบอะไรก็ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นทองมั้งคะน่าจะไปขโมยมาจากที่อื่นนะคะแล้วก็มาทำลับๆล่อๆอยู่ที่รามคำแหง41ค่ะคุณตำรวจรีบมานะคะคาเฟ่ที่เดิมค่ะ คุณตำรวจคะหลังนี้ค่ะหลังนี้
ฮะ
เนี่ยหนูก็ไหว้พระศาลพระภูมิอยู่ดีๆอ่ะอยู่เป็นประจำอ่ะแล้วอยู่ๆก็เจออีสาวเนี่ยมันเข้ามาในบ้านนะคะ
ไหนคนร้าย ครับผม
มันก็ทำตัวลับๆล่อๆค่ะคุณตำรวจนั่นค่ะจับมันเลยค่ะ
ครับ
หนูเห็นในมือมันนะคะทำอะไรลับๆล่อๆอยู่ตรงพุ่มไม้ตรงนั้นอ่ะน่าจะเป็นทองค่ะมันอาจจะขโมยมาจากที่อื่นก็ได้อ่ะ
อ๋อ คนนี้นะฮะ ผมได้รับโทรแจ้งมา
ใช่ค่ะดิฉันเป็นคนโทรหาคุณตำรวจเองมาไวมากเลยนะคะถูกใจสุดๆ
หลายบ้านแล้ว ใช่ฮะเดี๋ยวนี้ตำรวจทำงานไวครับ
หนูก็
เพราะว่า
คุณตำรวจจับมันก่อนค่ะก็ไม่รู้ว่าเนี่ยหน้าตาก็ดิบก็ดีน่าจะเป็นแบบ
ไหนวะ
มืออาชีพนะคะดูท่าทางทรงมันนิ่งๆอ่ะ ตายดูสิคะชาวบ้านชาวช่องเจ้าขาอีนี่นะคะหน้าตาก็ดีแต่ว่ามันเป็นขี้ขโมยแถวนี้ แล้วบ้านฉันน่ะมันก็ไม่ได้ปิดรั้วค่ะคุณตำรวจดิฉันก็มาไหว้พระไหว้เจ้าศาลพระภูมิหน้าบ้านเป็นประจำนี่ก็ทำตัวลับๆล่อๆแหมตายละสิหล่อนคิดว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านละสิใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมฮะฉันจะทำให้แกอับอายขายขี้หน้าไปเลยออกข่าวหน้าหนึ่งไปเลยชาวบ้านจ้าดูสิดูสิดูสิอีนี่มึงจะไปงานไหนจ้าตรุษจีนเหรอเมียไม่ถึงยาก
เดี๋ยวนะ
คุณตำรวจร้องกันเร็วๆสิคะหนูกลัวเหลือเกินเนี่ยกลัวผัวจะฆ่าอีนี่เอาไป
สักครู่ครับ
เอ๊ะ หรือหล่อนมาเป็นขโมยที่บ้านของฉันเนี่ย
ใจเย็นนะฮะ
จะเป็นเมียน้อยผัวฉันหรือเปล่าจ๊ะ เป็นใบ้เหรอ
เจ้าของบ้านใจเย็นนะครับผม
เปล่าค่ะ
ไม่ต้องกลัวมันเจ็บหรอกค่ะ
โอเคครับเดี๋ยว ชี้จุดเลยฮะ ต้องหา ซ่อนของไว้ไหน
อืตรงไหนนะ
อย่าตุกติกครับ
ตรงเนี้ยค่ะ
ตรงไหนฮะ
ตรงนี้ตรงไหน
หา
ตรงเนี้ยค่ะ
ตรงนี้ตรงไหนครับ
เนี่ยค่ะ
อ๋อเจอแล้วครับ แรกเป็น
เป็นอะไรคะใช่ยาเสพติดหรือเปล่าคุณตำรวจ
แหวน เป็นแหวนครับ สองวง
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
มีอีกไหมครับ ใช่เหรอโกหกตำรวจไม่ดีนะครับ ชี้ของกลางนะฮะ โอเคไป มีอีกไหม เอาดีๆ
อืม
ถ้าไม่งั้นโดนเพิ่มโทษอีกนะถ้าโกหกเจ้าหน้าที่อ่ะ
มี มีอีกอย่างค่ะ
มีอีกอย่าง
คุณตำรวจถามมันด้วยสิคะว่า
พาไปชี้จุดเลยครับ
ไปขโมยมาจากไหนอะ
ไปขโมยใครมาครับ
ร้านทองหน้าปากซอยค่ะ
แล้วเจ้า
พอดีเห็นเขาพักเที่ยงพอดี
อืม
แล้วทำไมหล่อนจะต้องมาซุกซ่อนในบ้านของฉันนะฉันกลัวรู้ป่ะเดี๋ยวนี้ข่าวอันตรายเยอะแยะ
อยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ชี้จุดเลยครับตรงไหนทำท่าชี้
อยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ตรงนี้
ไหนฮะ
นี่ค่ะ
เอา
หมดแล้วค่ะคุณตำรวจ
นี่นะครับ เป็น กำไลข้อมือ ทั้งหมด มี3ชิ้นนะฮะ นี่ก็เป็น ทอง กำไลข้อมือน่าจะน้ำหนักประมาณ1บาทแล้วก็ แหวนทองกับแหวนเพชร มูลค่า น่าจะไม่ต่ำกว่า ครึ่งแสนครับ
โอ้
นี่น่าจะ โดนหนักเลยนะฮะมีใครมาประกันตัวเปล่า
อืม มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งค่ะ แต่ว่า เดี๋ยวต้องโทรหาก่อนไม่รู้ว่าว่างหรือเปล่า
แล้วทำไมถึงทำฮะ
มันสวยดีค่ะช่วงนี้รู้สึกว่า รูปนี้มันเห็นคนใส่เยอะก็เลยอยากใส่บ้างก็เลยแอบเอามา
แล้วทำไมต้องขโมยอ่ะ
เพราะว่า
หน้าด้านหน้าไม่อาย
เพราะว่าไม่มีตังค่ะ
ไป โรงพัก
แล้วนี่อีฉันจะต้องตามไปด้วยใช่ไหมคะคุณตำรวจ
ก็ไปให้ปากคำครับผมเป็นพยาน
โอเค
โอ้เดี๋ยวเรา เชิญเจ้าทุกข์มาอีก
เสียดายความหน้าตาสะสวยของพวกหล่อนนะ
นะฮะ
ดูค่ะ พ่อแม่ชาวบงชาวบ้านหน้าตาก็ดีจะมาเป็นขี้ขโมยนะคะ รถคุณตำรวจอยู่ไหนคะ
อยู่ข้างนอกครับ
ขโมยอย่างเงี้ยติดคุกสักกี่ปีดีคะคุณตำรวจ
ต่ำๆครับไม่น่าจะ ไม่ถึง10ปีครับ
ว้าวออกมาก็แก่ แก่
แต่หนูยังเด็กกว่าพี่นะคะ
โอเคมานี่ครับ